สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนมีนาคมปี 2567 คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีธนูค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน แม้ในวันนี้เราตกอยู่ในห้วงแห่งทุกข์ จงพยายาม จงตั้งมั่น จงเดินหน้าเพื่อเราจะให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แต่หากที่เราอยู่ในความสุข บางครั้งเราต้องประคองความสุขนี้ให้ไปตลอด เพราะฉะนั้นการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมนำทางในสิ่งที่ดีเสมอ แต่บางครั้งการรอคอยของคนเราไม่เหมือนกัน บางครั้งบางคน หรือหลายๆคนทำแป๊บๆคุณก็สำเร็จ แต่บางคนทำแล้วทำอีกก็ไม่สำเร็จ มันวัดกันไม่ได้ แต่จงเชื่อมั่นในพลังแห่งตัวเองค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีธนูประจำวันที่1ถึง16 มีนาคม สิ่งที่หวังที่สุด ความรัก ครอบครัว ความสุข ความสมบูรณ์ จะทำความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ให้ดีที่สุด เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ แก้ไขคลี่คลายจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ จะวันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แต่ยังคงต้องเหนื่อย ต้องทำ ต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ยังคงเหนื่อย ยังคงต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้คุณต้องแก้ไข ต้องจัดการ เหนื่อยหน่อย แต่เชื่อเถอะค่ะ ความเหนื่อยในครั้งนี้มันจะคุ้มค่าในสิ่งที่คุณลงทุนทำไป เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมา ทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขอะไรเรื่องราวเก่าๆ เรื่องเก่าๆที่ผ่านมา เพื่อให้มันจบให้มันสิ้นไป จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ เกณฑ์การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น งานก็ยังคงต้องเยอะ ต้องยุ่ง ต้องบริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหามาให้ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลไพ่หนึ่งดาบออก คุณจะสามารถแก้ไขอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ที่คุณต้องแก้ไขต้องจัดการการเดินทาง อาจจะเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลเพื่อแก้ไขตัดสินใจอะไรในบางอย่าง คุณจะฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ การเงิน ระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น ระวังเรื่องการเงินด้วยค่ะ ลูกหนี้ไม่เป็นดังใจ ลูกหนี้ไม่ได้ดังเป้าหมาย จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ คนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับรักซ้อนซ่อนรัก รักพี่เสียดายน้อง ขอให้ระมัดระวังค่ะ บ้านที่อยู่อาศัย จะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ บางอย่างคนเรามันก็ไม่ได้ทุกอย่างเสมอไป แต่บางทีวันนี้ไม่ได้ แต่พรุ่งนี้เราอาจจะได้ก็เป็นไปได้ค่ะ เหนื่อยกับบริวาร บริวารจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลมาให้ อะไรอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้ การขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ การเซ็นค้ำประกันอะไรต่างๆ อาจจะเกิดปัญหาขอให้ระวังด้วยค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรัก ลึกๆมีเรื่องทุกข์ทรมาน แต่บางครั้งมันด้วยบ่วง ที่ยึดติดเราไว้ไม่สามารถไปไหนได้ ยังคงต้องอดทนและรอคอยค่ะ ศาสตร์ของมหาเดวีจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ความศรัทธาความเชื่อมั่น ในองค์มหาเทพมหาเทวี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ คิดมาก เครียดวิตกกังวลใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้เครียดให้วิตกเป็นกังวล และบุคคลลักษณะ ผิวสองสีออกท้วมๆจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ เขาอาจจะนำอุปสรรคปัญหามาให้กับคุณค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีธนู ประจำวันที่ 1 ถึง 16 มีนาคม เกณฑ์ของความรัก คนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า ส่วนคนที่มีคู่อาจจะเป็นลึกๆในใจที่มันมีเรื่องบางอย่างที่มันเป็นความทุกข์ทรมาน แต่อาจจะพยายามประคองความรักครอบครัวความสุข เพื่อให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค คิดพิจารณาก่อนตัดสินใจค่ะ การงานจะมีอุปสรรคจะมีปัญหา มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทั้งบริวารคนรอบข้าง อาจจะนำอุปสรรคปัญหามาให้ ให้อดทนให้ระวัง แล้วจงตั้งมั่นจงก้าวไปข้างหน้าให้ได้ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น ช่วงปักนี้ของชาวราศีธนู อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก มีอาจจะทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป ส่วนมากจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้ประคับประคองค่ะ การเดินทางไกล ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ